หากบอกกล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ ไอเสียหักแล้ว อย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนพายก่อนลาใจไปชั่วชีวิต ขอเสียงคนคิดถึงพิธีกรปากหวานหน่อยครับ สวัสดีพี่น้องครับสมรักสวัสดีครับ สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงิน3 ปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของหมั้นผู้สาวหอดวันสัญญาลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาวผู้ข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจ สถานไอมาบ่ทันใจเจ้า สัญญาหาเขา สมกอดน้องเข้าพาขวัญ อายกลืนน้ำตาเข้ามาเป็นแขกช่วยงาน สร้อยที่เตรียมมัน ออกมาเป็นของขวัญแทนใจ สอยแน่หากบอกกล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียหักแล้วอย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนพายก่อนลาใจ ไปชั่วชีวิต สร้อยทองเส้นนี้ บอกมีสิเป็นของมัน มอบเป็นของขวัญช่วยงานหลายสี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ อ้ายบ่มี น้องยืนส่งทางขอบคุณครับ ข้างหลังเอาถุงมาใส่เงินเลยเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับ ดูจังสี่ข่อยมาแตะมือว่านนี่ก็ดีเนาะ ขอบคุณครับ ได้หลายครับ ขอบคุณครับ หากบอกลาใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา บัดเขาไงมา บอกว่าคุณลุงบอกว่า ไอเสียหักแล้ว อย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนไทยก่อนลาใจไปชั่วชีวิต สร้อยคอเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วไอ้สินี้ถูกมาแล้วถูกมาแล้วกระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ อ้ายบ่มี น้องยืนส่งทาง มีอีกไหมครับ ตอนนี้มีถุงแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ เสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับแม่พี่น้อง ตาฮักหลายตาฮักหลาย ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกวัน ช่วงนี้ขออนุญาตเดินรับรางวัลแป๊บหนึ่งนะครับ เต้าหยองกับเต้าหยองเพราะว่า เนี่ยครับ ขอบคุณนะครับ FC ที่เผื่อแผ่บ้านพิธีกรปากหวานนะครับ โอ้มันคือใส่บาตร โอ้ ท่านอาสาถึงตั้งไหนขออนุญาตก่อนครับพี่น้องขอบคุณเด้อกำลังใจนะครับกำลังใจพี่น้องทุกท่านเนาะความหักความแพ้พี่น้องทุกๆท่านนะครับมันนี้มาเป็นกำลังแรงใจกำลังใจที่น่ารักตลอดมา โอ้พี่น้องบ้านหลัดในชัยภูมิคนชัยภูมิเป็นคนน่ารักทุกคนเลยนะครับ น่ารักแท้ ขอบคุณได้หลายหมดหรือยังครับรอได้นะครับหมดหรือยัง